ณชาลีติ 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์วันที่ 13 Lucky Number นะครับผม วันเสาร์วันที่ 13 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะครับผมวันนี้ วันเสาร์นี้วันนี้เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันพระใหญ่นั่นเอง เป็นวันพระแรม 15 ค่ำ เดือน 4 ก็เป็นวันพระใหญ่นั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ในห่วงช่วงเวลาแดดร่มลมตกของวันพระใหญ่นี้ ก็จะขอนำพา พี่น้องท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักมา ทัศนศึกษา ของดีของวิเศษซึ่งจัดอยู่ในประเภทของเครื่องรางของขลังนะครับผม แล้วก็จัดอยู่ในประเภทศิลปะ บนผืนผ้าด้วยนั่นเอง วัตถุมงคลทิพย์ ที่สวยสดงดงามเรียกว่าเป็นศิลปะบนผืนผ้านี้ เพราะว่ามีญาติมิตรบางท่านนั้น ชอบสะสมเกี่ยวกับ ศิลปะบนผืนผ้ายัน ถ้าภาษาเราทั่วๆไปก็จะเรียกว่าผ้ายันนั่นเอง นะครับผม เพราะว่ามีบางท่านนั้นชอบศิลปะ โดยเฉพาะผ้ายันที่ออกแบบได้วิจิตรพิสดารสวยสดงดงาม อย่างนี้เป็นต้น บางท่านเห็น ใส่กรอบเรียงเป็นแถว ในห้องส่วนตัวของท่านก็ดูแล้วเข้มขลังดี นะครับผม ก็ ภาษาบ้านๆเรียกว่ากิเลสคนละตัวนั่นเองนะครับผม ก็สอบถามท่านว่าโอ้แผ่นยันแผ่นเล็กแผ่นใหญ่แผ่นน้อยใส่กรอบเรียงสวยสดงดงามจัดเป็นระบบระเบียบดี ท่านก็บอกเป็นความชื่นชอบส่วนตัวชอบศิลปะบนผืนผ้ายันนั่นเอง ก็แสดงว่านอกจากพึ่งพุทธคุณ ของผืนผ้ายันนั้นๆแล้วก็ยังชื่นชอบศิลปะที่ ประดิษฐ์ประดอยลงในผืนผ้ายันนั้นด้วยนั่นเองนะครับผม ก็เป็นเรื่องที่ความเชื่อความศรัทธาต่างกันนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ ก็ลองมาชม วัตถุมงคล ทิพย์ผืนผ้ายันของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวโน ที่เรียกว่า ถ้ามีโอกาสก็น่าเสาะแสวงหาเพราะว่านอกจากอิทธิบุญญาบารมีของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวโนพระอริยเจ้าอริยสงฆ์ แห่งความเมตตาโภคทรัพย์โชคลาภแล้วนะครับผม แล้วก็ผ้ายันต์ผืนนี้ศิลปะบนแผ่นผ้านี้ มีนามอันเป็นมงคล ประดิษฐานอยู่บนผืนผ้านี้เรียกว่าแทบทุกอย่าง เหมาะสมกับยุคสมัยเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับผม เราศิษย์มีครูหมูมีมัน เรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ต้องอาราธนาสมบัติทิพย์ขององค์ท่าน น้อมจิตอาราธนาพึ่งบุญญาบารมีของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์นี่แหละครับผม จะได้อำนวยช่วยเหลือให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นราบรื่น ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เรียกว่าเหนื่อยน้อยลงนั่นเองนะครับผม สำหรับผ้ายันต์ผืนนี้ที่ทุกๆ ท่านกำลังได้ชมในขณะนี้นะครับผม เป็นผ้ายันต์รุ่นมหาโชคโภคทรัพย์นั่นเองนะครับผม บางท่านอาจจะได้ยินนามนี้ชื่อนี้ นามอันเป็นมงคลนี่แหละครับผม ถ้าคำว่ามหาก็แปลว่ายิ่งใหญ่อยู่แล้ว คำว่ามหาก็แปลว่ามากอยู่แล้วนะครับผม มหาโชค โชคก็หมายถึงทรัพย์สินเงินทอง แก้วแหวนเงินทองที่จะไหลมาเทมานะครับผม โดยไม่ได้ตั้งใจ จึงเรียกว่าโชคนั่นเอง โภคทรัพย์ก็เป็นปกติแหละครับผม โภคทรัพย์ทั้งของกินของใช้ แก้วแหวนเงินทอง เหลือเฟือนั่นเอง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนั่นเองนะครับผม สำหรับผ้ายันต์มหาโชคโภคทรัพย์รุ่นนี้ เห็นศิลปะบนผืนผ้าแล้ว ดูแล้วเข้มขลังนะครับผม นอกจากองค์พระสีวลี พระอัครสาวก ผู้ที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นเลิศ เรื่องของโชคลาภโภคทรัพย์ ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ประดิษฐานบนดอกบัวบานนี่แหละครับผม แล้วหัวใจของพระคาถาพระสีวลีก็สั้นๆ อย่างที่อาราธนาไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม นะ ชา ลี ติ นี่แหละครับผม คือหัวใจพระคาถาพระสีวลีนั่นเอง สั้นๆ ง่ายๆ นะครับผม นอกจากนั้นเราเต็มไปด้วยอักขระยันต์ ลึลือ ลึลือนี่แหละครับผม พวกอักขระยันต์ พวกนะนะครับผม แล้วหัวใจสำคัญก็นี่แหละครับผม ถุงเงินถุงทองนี่เอง ถุงแรกนี้เป็นพร ใช้คำว่าร่ำรวย อันนี้เป็นพรนะครับผม อวยพรให้ร่ำรวย ถัดมาก็เงินทองนะครับผม เป็นพรของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่นี่แหละครับผม ให้ลูกหลานของท่านนั้นผู้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายร่ำรวยเงินทอง ถุงเงินนี่แหละครับผม อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับ เป็นมนต์ขลัง เป็นพรอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ถุงเงิน ถุงทองนะครับผม มีกิน มีใช้ อันนี้เป็นนโยบายที่ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทมโน ได้เมตตาให้กับลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมโดยตรงอยู่แล้ว ท่านอยากให้ลูกหลานของท่านนั้น มีกิน มีใช้ มีโชค นั่นแหละครับผม แก้วแหวนเงินทองจะไหลมาเทมา โดยไม่ได้ตั้งใจนั่นเอง มีโชค มีลาภ นี่แหละครับผม เป็นของคู่กันนั่นเองนะครับผม สำหรับรอบองค์พระสีวลีนี้ก็คือพญานาค เกี่ยวพันกันนี่แหละครับผม การเกี่ยวพันนี้แสดงถึงความเมตตา มหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมนั่นเองนะครับผม ผ้ายันต์มหาโชคโภคทรัพย์รุ่นนี้นะครับผม ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกถึงสองวาระด้วยกันนะครับผม สำหรับวาระแรกหรือวาระที่หนึ่งนั้น ได้ทำพิธีเมตตาอธิษฐานจิตนะครับผม เมตตาประทานพรมหาโชคโภคทรัพย์ ได้ทำพิธี ณ หออาสนคำเจ้าปู่ศรีสุทโธนั่นเองนะครับผม หรือว่าดอนปู่ตาพญานาค พญาศรีสุทโธนี่แหละครับผม หรือว่าบ้านเจ้าปู่ศรีสุทโธนั่นเอง โดยปู่เขียวคำชะโนดนะครับผม ได้ทำพิธีบวงสรวงอาราธนาให้องค์ปู่ศรีสุทโธทนะได้แหละครับผม ได้แผ่กระแสจิต แผ่อิทธิบุญญาบารมี แผ่ญาณให้บังเกิดมหาโชคโภคทรัพย์ลงในผ้ายันต์ผืนนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม พิธีนี้บวงสรวงครั้งนี้ได้ทำขึ้นในวันพุธที่ วันพุธที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเอง เป็น เรียกว่าเป็นพิธีใหญ่ในวาระแรกนั่นเองนะครับผม ท่านจะเห็นสังเกตว่ามีการทำพิธีบวงสรวง เรียกว่าอย่างยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับผม เราจะได้พลังทิพย์ญาณทิพย์จากองค์เทพแห่งพญานาค มาสถิตอยู่ในวัตถุมงคลมหาโชคโภคทรัพย์ วัตถุมงคลผ้ายันต์มหาโชคโภคทรัพย์นี้ด้วยนั่นเองนะครับผม พื้นผ้ายันต์นี้เป็นสีขาว แต่ลายของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม จะเป็นสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นั่นเองนะครับผม พื้นขาวนะครับผม อักขระยันต์ทั้งหลาย สิ่งที่เป็นสิริมงคลทั้งหลาย ทั้งองค์พระศิวลีก็ดี องค์พญานาคก็ดี เป็นสีเขียว เกล็ดนี่สวยงาม บางท่านก็เอ่ยนามว่า สีเขียวเกล็ดพญานาค สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นี่แหละครับผม ซึ่งเป็นสีแห่งความเย็นตา ชื่นอกชื่นใจ แล้วก็เป็นสีแห่งเกล็ดพญานาคสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นี่แหละครับผม สำหรับมหาพิธีพุทธาภิเษกอย่างสำคัญยิ่งในวาระที่สองนี้นะครับผม ได้ทำพิธีมหาพุทธาภิเษกในโบสถ์วัดป่าอิสรธรรม นี่แหละครับผม วันนี้เป็นวันดี วันนี้เป็นวันมงคล วันนี้เป็นวันสำคัญของพระศาสนา วันศุกร์วันที่ 26 เดือนกุมภาพันธ์ เป็นวันมาฆบูชานั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทวโน ท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวในวัตถุมงคลรุ่นมหาโชคโภคทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเปิดบาตรมหาโชคโภคทรัพย์ หรือผ้ายันต์มหาโชคโภคทรัพย์ดังที่ทุกท่านได้ทัศนาอยู่ในขณะนี้นะครับผม องค์ท่านนั้นปลุกเสกองค์เดียวโดดๆ ท่านพระภิกษุสงฆ์เจริญพุทธมนต์ตลอดนั่นเอง เรียกว่าชาติเสือไม่ต้องขอเนื้อใครกินนั่นเองนะครับผม องค์ท่านปลุกเสกเป็นกรณีพิเศษรูปเดียวนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลทิพย์ที่แตกต่างไปจากพระเครื่อง ก็คือผืนผ้ายันต์มหาโชคโภคทรัพย์นี่แหละครับผม เป็นผืนผ้ายันต์ที่ เหมาะสมที่จะนำไปใส่กรอบ นำไปใส่กรอบสักการะบูชาในเคหสถานบ้านเรือน วิมานของเรา จะได้สวยสดงดงามเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ร่มเย็นเป็นสุข แก้วแหวนเงินทองนะครับผมร่ำรวย ร่ำรวยเงินทอง ถุงเงิน ถุงทอง มีกิน มีใช้ มีโชค มีลาภ มหาโชคโภคทรัพย์ ดังคำพรของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวโนนั่นเองนะครับผม นอกจากนั้นแล้วเราอาราธนาด้วยหัวใจพระคาถาองค์พระศิวลีนะชาลีตินี่แหละครับผม วัตถุมงคลที่ผ้ายันต์มหาโชคโภคทรัพย์ผืนนี้มีความกว้าง 12 นิ้ว ก็คือ 1 ไม้บรรทัดนั่นเอง มีความสูง 15 นิ้วนะครับผม เพราะว่าไม้บรรทัดหนึ่งก็ประมาณ 12 นิ้วก็เพิ่มไปอีก 3 นิ้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็นผืนผ้ายันที่ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไป ถ้าเอาไปใส่กรอบบูชาก็จะขยายขอบออกไปอีกส่วนหนึ่ง สำหรับกรอบที่จะใส่บูชานั้นมีทั้งชนิดไม้โอ๊ก โอ๊กสีดำ โอ๊กน้ำตาล หรือว่าเป็นวัตถุเทียมสีทองทองอย่างนี้แหละครับผม สมัยนี้ก็ไม่แพง 200 300 ไม่เกินนี้แหละครับ มีหลากหลายให้เราเลือก ตั้งแต่ราคาหลักร้อยต้นๆ ไปถึงหลักร้อยกลางๆ แก่ๆ ก็มีนะครับผม เอาไปใส่กรอบสวยๆ ประดิษฐานในวิมาน เคหสถานบ้านเรือนออฟฟิศที่ทำงานเป็นเลิศนะครับผม หรือประดิษฐานในร้านค้าร้านขายของเรา จะได้เรียกลูกค้าแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา สมพรของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวโน มหาโชคโภคทรัพย์จะได้มีกินมีใช้กันนั่นเองนะครับผม สำหรับด้านล่างนี้เป็นชื่อของรุ่นนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเปิดบาตรมหาโชคโภคทรัพย์ หรือผืนผ้ายันต์มหาโชคโภคทรัพย์ก็ดี ก็ยังมีณชาลีติ หัวใจพระศิวลีแหละครับผม เป็นพระคาถา ก็ยังมีนามมงคล อันนี้เป็นถังแล้วล่ะครับผม ถังเงิน แหม ชื่อดีเหลือเกิน ถุงทอง มีกินมีใช้ มีโชค มีลาภ นี่แหละครับผม และนอกจากนั้นถัดลงมานั้นจะเป็นนามท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ หลวงปู่สูนย์ จันทวันโน วัดป่าอิสระธรรม จังหวัดสกลนคร สำหรับผ้ายันต์ มหาโชคโภคทรัพย์นี้ จำนวนการสร้าง เลข 93 ตัว ก็ถือว่า ก้าวหน้าตลอดนั่นเอง 999 ผืน แล้วก็จะมีหมายเลขกำกับทุกผืนนะครับผม จะมีหมายเลขกำกับ จะมีอักษรย่อสอเสือ แล้วก็มีเลขไทยกำกับอยู่นั่นเอง 999 ผืน ถ้าเทียบกับประชากรพี่น้องชาวไทยชาวพุทธแล้วก็ คนละเรียกว่าห่างกันเต็มที เพราะว่าทราบว่า มี ญาติธรรมญาติมิตรบางท่านนั้น ได้ทยอยเก็บตามกำลัง จะได้เอาไปเข้ากรอบ แจกญาติพี่น้องร้านค้า วันเกิด birthday วันปีใหม่ วันขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านใหม่อย่างนี้ มอบผ้ายันต์อย่างนี้ไปก็เรียกว่าชื่นมื่นนั่นแหละครับผม ใครก็ต้องการคำอวยพร โดยเฉพาะร้านค้าร้านขาย หรือว่าเคหสถานบ้านเรือนครอบครัวใครก็ต้องการคำอวยพร เลิศอุดมมงคล มหาโชคโภคทรัพย์ ร่ำรวย เงินทอง ถุงเงินถุงทองมีกินมีใช้ มีโชคมีลาภนี่แหละครับผม มีกินมีใช้ มีโชคมีลาภ ถังเงินถุงทองอย่างนี้เป็นต้น ก็ถือว่าเป็นพรอันประเสริฐของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ที่มอบให้แก่ลูกหลาน ศรัทธาญาติโยม นั่นเอง จะได้มีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ เหมาะสมกับยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับผมเงินจะได้ไม่ขาดมือ ถ้าภาษาบ้านๆที่เคยกราบเรียนว่าเราศิษย์มีครูหมูมีมัน เราต้องอาศัยเครื่องทุ่นแรง เราต้องมีตัวช่วย ในการดำเนินชีวิตประกอบอาชีพของเรา เรามีพ่อมีแม่ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ต้องอาศัย น้อมอธิษฐานจิตนำวัตถุมงคลทิพย์ของ หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธานับถือนั้น ให้ได้เมตตาร่วมด้วยช่วยกัน จะทำให้ชีวิตของเรานั้นดำเนินไป โดยสะดวกได้ราบรื่น มีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ เรียกว่าสวนกระแสก็ว่าได้ นะครับผม สำหรับท่านที่ปล่อยชีวิตให้ล่องลอยเหมือนปุยนุ่นอันนั้นก็เป็นเรื่องของแต่ละท่านนั่นเอง นะครับผมเรา มีพ่อมีแม่นั่นเอง นะครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม กดติดตามให้กำลังใจเข้ามา ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับ บางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม คิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี บุญญาบารมี อิทธิบารมีแห่งองค์พระสีวลี และอานุภาพบุญญาบารมีท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ แห่งวัดป่าอิสรธรรม จังหวัดสกลนคร หากแม้นว่าทั้งสองพระองค์ท่านนั้นทราบโดยญาณวิถีอันใด ก็ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมี แผ่พระกระแสจิต แผ่อิทธิบุญญาบารมี อำนวยช่วยเหลือทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดจงได้สมความมุ่งมาดปรารถนา ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ถุงเงิน ถุงทอง มีกิน มีใช้ มีโชค มีลาภ ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ภัยอันตรายทั้งปวง อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย สิ่งอุปสรรคข้อขัดข้องในชีวิตทั้งหลายจงมลายหายไปสิ้น ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ภัยอันตรายทั้งปวง ผู้คิดร้ายมุ่งร้าย หรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลาย ขอจงมลายหายไปสิ้น อย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทอญ จงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเทอญ นะชาลีติ นะชาลิติ นะชาลิติ ขอให้สัมฤทธิ์ผล ขอให้สัมฤทธิ์ผล ขอให้สัมฤทธิ์ผลด้วยอานุภาพ บุญญาบารมี อิทธิบารมี แห่งองค์พระสีวลี แห่งท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ และอานุภาพแห่งท่านองค์พญานาค ท้าวศรีสุทโธ ด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ